เอาเครื่องไหนอ่ะ
เปิดกล้องเลย
ได้เจอตัวจริง มันเป็นตาสัว รอบที่แล้วเราพลาดกับใครวะ
เจอตา ไหนไหนกล้องอ่ะกล้องอยู่ไหน รอมือกล้องอยู่ใช่ไหม
ถ่ายให้ไหมคะ
รอกล้องอยู่ใช่ไหม ไม่ได้ออกจริง ครับถ่ายไหมเอาไหม ได้จ้ะมา
เป็นไง
ใช่วันนั้นเขาไลฟ์สด วันนั้นพี่ดิวไลฟ์สดซื้อกาแฟได้ไป
ตัวจริงเหมือนในกล้องไหมคะ
ตัวจริงหล่อกว่า
ตรงปกไหมตรงปกไหม
ตรงมากหล่อด้วย
เราเห็นแต่
ตรงปกไหมครับแม่
ตรงปกมาก
ตรงปก
ใช่ค่ะ มากมาก
โอเคมา
เสียเราขึ้น
บาย ขอบคุณครับ โอเค เราขึ้นไป ชั้นนี้เหรอ วันนี้เป็นตู้ป่า วันนี้เป็นตู้ป่า ขอบคุณครับ
ไหนอ่ะ 1 2 3
เฮ้ย เฮ้ยสองคนนี้รู้จักพี่ดิวเหรอเนี่ย
ใช่
ถ่ายให้หน่อยนะคะแม่นะคะ
อ้าวเด็กนี้มาจากไหน จ้า
โทรศัพท์นี่เหรอ สายอยู่ในนี้ลูก
บอสโจทำพิษแล้ว บอสพายออนทำพิษแล้วบอส
อยู่ใน TikTok เป็นโอ้โหคนเลย คุณเป่า
พี่เจี๊ยบ
แต่พอเห็นตัวแทนที่หนีเขาขึ้นสูงแค่ 1 2
ขอบคุณครับ คือเขาบอกว่าพี่ดิวไม่ตรงปก
ไม่หนูว่าตัวจริงเราหลอกกว่าไม่ กล้องเยอะเลยนะ ทำไมหนูถ้าหนูรู้ว่ามาหนูไปแต่งหน้านะหนูว่าแต่งหน้ามา มาเลยถ่ายให้มา ออกคนปั่น
ครับมา อ่า เอ็นโด
เล
ครับ
พี่จะมาถ่ายให้กูทำไมให้พี่ถ่ายให้เหรอมา ชอบพี่เล็กขามากเลย
ถ่ายไว้เลย
รักมาก ใครจะได้
โอเค
ใครถ่ายเหรอ แค่สูงมาก
กาแฟขอเติม ขอบคุณครับถามรี FC
อ่ะหนึ่งสองสาม
อันนั้นไม่มีแผ่นดินอยู่ครับ
ถ้ากดไม่ติด
ขนาดดิวเนี่ยดิวจะออกจากห้างนี้ได้ไหมวันนี้
กดไม่ติด
เดี๋ยวโทรศัพท์ค่ะ
วันนี้น้องดิวจะออกจากห้างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับโอเค
อ่ะ
ห้องน้ำไปทางไหนตอนนี้
ไม่รู้
ได้ครับ กล้องแม่แบบเป็นเมฆหมอกดีมาก ได้โอเค
อ่ะพี่คนนี้ค่ะ หนึ่งสอง สาม อืด
คร
โอเคัค่ะไปทางนี้ค่ะ
บ พร้อมยัง นี้ บอสตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้ว
นึกว่ากลับไปแล้วเนี่ยพี่เห็นรีบวิ่งแทบไม่ทัน
ทุ่มหนึ่งแล้ว 1 ทุ่มแล้วครับ1 ทุ่มแล้วยังไม่ออกจากห้างเลย กลับบ้านกับพี่ดิวมา
พี่มา 4:30ไม่ทันบัตรเขาบอก
2 นิ้ว2 นิ้วอ่ะชู2 นิ้ว
เอาเร็วโอ๊ยไปคนนึง
ยิ้มด้วยอ่ะ อ่ะยิ้มด้วยยิ้มด้วยอ่ะ
หนึ่งสองสามยิ้มหวาน
1 2 เย้
โอเค ขอบคุณค่ะ
ฮะ ฮะ ไทยเหรอ
ต้องไปนะป้าแกโทรศัพท์
โห
ครับ
ต่อคิวน่าจะประมาณ3 ทุ่มได้ออกจากห้าง
ตู้ป่า ป่าสลามอะลัยกุม ครับวิสกี้เพิ่มพูนนะครับ โอเค ใช่ เราจะวิ่งนะทีนี้เราจะวิ่งนะ ทีนี้เราจะวิ่งออกไปนะโอเค โอเค ขอบคุณครับ จ้า
ถ่ายให้ยายหน่อยยายไปเอาโทรศัพท์มาเนี่ยจะเข้าห้องน้ำไม่ได้เข้าเห็นอยู่ทุกวัน
หนึ่งสอง
มีมือถือนะ
สองสามสองสามสองสาม
สวยเปล่า
สวยมากค่ะ
ขอบคุณมากลูกขอ
ค่ะ
ขอบคุณครับร่ำรวยเหมือนกันครับแม่สุขภาพแข็งแรง
ให้รวยๆนะ ครับ ครับครับ
ทางออกอยู่ในใจนะสู้ๆวันนี้ไปไหน เพิ่งเลิกงาน
ทำไมร้องไห้เลยเหรอไม่นะ
จริงเหรอวันละเท่าไหร่ เห็นวิดีโอร้องไห้เลย ว้าว ครับไหน แม่กล้องไหน แม่กล้องไหนลบ
ระวังรถข้างหลังนะคะ
อ๋อ
พี่รัก
เอาเดี๋ยวรอ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คู่นี้ค่ะคู่นี้อ่ะ อ่ะหนึ่งสองสามสองสามสองสามเรียบร้อยค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ ว้าว
สองสามสองสามสองสามเรียบร้อยค่ะ
ตั้งใจเรียนนะครับ ครับ หาทางออก หาทางออกหาทางออก จ้า
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ สองสามเรียบร้อยจ้าขอบคุณค่ะ
ไปนะคะขอถ่ายอีกรูปหนึ่งได้ไหม กูเกิลไปถ่ายกับพี่เขา เอาแป้งไป ก็แม่ไม่เสร็จแล้วขอโทษนะคะถ่ายไหม เสร็จแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
นานๆทีได้เจอนะไม่ถ่ายแล้ว
ถ่ายให้ไง ถ่ายไหมถ่ายให้เร็วๆ ไปเดี๋ยวเขาไปก่อน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวค่อยส่งทีหลังก็ได้ค่ะเพื่อนที่ถ่ายก็ได้ลึก
อยู่ชั้นไหนกันเนี่ย เขาทำงานนึกว่าเด็ก ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัย ไว้เจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ เจอกันเจอกันรักๆได้ยัง ได้ยัง ได้แล้ว บอสโจ บอสโจ ได้ครับ เอ็นดูคุณยายกินหนมหน่อย อยากทำความดีอ่ะ ยายกินหนม ครับ ชูๆ ให้คุณยายมาถ่ายรูปต่อ
ถ่ายรูป
บอสโจโมงเย็นแล้ว ครับ
สองสามหนึ่งสองสามสองสามสองสาม เรียบร้อยค่ะ
ไปดูหนังคายอ้อนะพี่เล่น หนังคายอ้อ
อุ๊ย
ขายของ
ติดตามร้านนี้อีก1 ชั่วโมง
ขายของเราขอ
ครับแม่ปังๆขอบคุณครับ
รอไปดูหนังวันนั้นโอ้ยขำสิเนี่ยทุกคนเนาะที่ว่าบัตรไปถ่ายด้วยนะ
ก็สมควรที่เขามาทวงบุญคุณนะแม่
ดูตลอดเลย
มันไม่ใช่
เอาอย่างล็อก
ถ้าเราไม่ดังเขาคงไม่มาทวง
พี่ว่ามันใช่เหรอพี่ก็ไม่ได้สนใจเห็นมองดูนี่แกรอ รอตั้งแต่เช้าอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้น้องเนี่ยค่ะ ป่ามาแค่ป่ามาแค่ป่า
โอ้
ครับ แล้วออกมาทางคนนี้มัน ยายสวัสดี สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวย
ยายมาจาก
อ๋อ มาถ่ายรูป กล้องไหนด้วย ครับ ได้เลย ลูกเอาตังค์ให้คุณยายหน่อย นีน่าเอาเงินให้คุณยายหน่อย มาทุกคนจะได้ซื้อเก่งยีนไหม
ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ขอบคุณครับเอาไหม มา ครับ ไหน